โอเคฮะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยเลยนะฮะ โอเค เรากลับมากันใน miniworld อีกแล้ว เออเย่โอ้ไฮเป็นไงถือขวดทำไมเนี่ย เออ เนี่ยอะไรอะไรเนี่ย เอ่อชงโง่ให้คุณ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันในอ่า miniworld block art โอเค กลับมาในมุมมองของเราดีกว่า เออ miniworld ในมือถือก็เล่นไม่ยากนะ สิ่งแรกเลยควรจะทำเลยคือตัดไม้ อ่า มีทาง miniworld ใจดี อ่า แถมขวาน แถมอ่า pickaxe แล้วก็แถมคบไฟ แถมอาหารให้ด้วย ว้าว ต่อชีวิตเราได้เป็นอ่าสองสามวันแล้วเนี่ย เห็นไหมอ่ารับเข้าผลงานก่อน นี่มีของอีกแล้ว โอ้ my god อะไรกันกันเนี่ย โอ้โห miniworld ใจดีเหลือเกิน แต่เป็นนะเกมอื่นๆ นี่เขาไม่แถมแมวอะไรให้เลยนะ หาเอง เป็นไง โอ้ miniworld ใจดีเนาะ โอเคของพอแล้วครับครับ ครับ ครับ นี่เป็นไง อ่า รับของ เป็นไงทาง miniworld ใจดีนะ บอกเลยใจดีจริงๆอ่ะ เอ้ยดีจังเลย ดีจังเลย แหม่ แน่นอนคืนแรก สร้างบ้านใต้ดินก่อน ว้าว มีภูเขาให้เจาะเล่นด้วย โอ้ สุดยอดไปเลย โอ้ นี่ อ่า ตัด อ่า ทุบทุบทุบอ่า เอาไม้ต่อ เออเนาะใจดีเหลือเกิน พอ เอ๊ะ มึงเป็นใครอ่ะ เอ๊ะ มีเต้นด้วย เฮ้ย ไอ้นี่น่าคุ้นๆเว้ย เฮ้ย มันมองตามเราด้วยเว้ย เฮ้ย มึงใครเนี่ย มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร มึงเป็นใครเนี่ย โอ้โหตีกูด้วย เดี๋ยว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 โปรแกรมอ่านมาขวา อันแน่ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก มอนเตอร์ อัดคลิปไม่ถึงสองนาที มอนเตอร์เกิด โอ้ ขอบคุณแมวมาก โอ้ ตายแล้ว โอ้ย เครียดเลย มึงจะเกิดมาทำไมวะโลกโลก <laughs> ไอ้มอนเวนี่นะ โอ้ย ต้นไม้ โอ้ย ป่าอะไรวะเนี่ย ต้นไม้สูงเป็นบ้าเลย ผมไม่ตายง่ายหรอก บอกเลย มอนแค่นี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว บอกเลย กระจอก เขาเรียกว่าอ่อนประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์เนาะ อืม กี่โมงแล้ววะ ไอ้สิบเอ็ดโมง โอ้ย เอาไว้งี้ก็ได้ เออ สิบเอ็ดโมงเอง อืม โอ้ย ช้าจังเลยเนี่ย แป๊บนะ เอาหินมาก่อน คือผมไม่อยากลัดขั้นตอนนะ มีแล้วใช้ครับทำไมอีกเนี่ย เดี๋ยวนะ ได้ปะวะ <laughs> ถ้าได้ก็ดีนะ ไม่ได้อะ เอาไงวะ ผมไม่อยากลัดขั้นตอนอะ คือแบบ การลัดขั้นตอนนี่คือยังไงไม่รู้ โอ๊ยโอ๊ย ใบไม้มันบัง เอาล่ะ ขุดหินก่อนเลย นี่ ขุดไปเรื่อยๆ อืม คือแนวการเล่นของผมอาจจะไม่เหมือนกับที่ว่าคุณไปดูคนอื่นเล่นเนาะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ก็ อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา อย่างเช่นการสร้างบ้านอะไรเงี้ย ผมอาจจะช้ากว่าคนอื่นเขา หรือไม่ผมอาจจะ เออ ไม่สร้างมาละบ้าน อยู่บ้านใต้ดินไปอย่างเงี้ยแหละ เนาะ แนวการเล่นของผมมันก็อาจจะต่างจากคนอื่นแบบ ต่างมากอะ ประมาณนั้นอะ อืม เออ ขุดไปเรื่อยๆแหละ ขอเอาหินสักนิดนึงเนาะ นิดเดียว ไม่เยอะไม่เยอะ เฮ้ย ขุดดิ เออ นิดเดียวจริงๆ อ่า ยี่สิบสี่ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ คนหนึ่งเขาขุดเป็นชุดเลยนะ เป็นกองเลยนะ หกสิบสี่อันเงี้ย อ่า โอ้ย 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 โดดขึ้นมาแล้วก็ต้องขุดลงไป เออ ทำ ทำเพื่อ เขาบอกไอ้คราฟอีเตอร์ คราฟ คราฟตามเขาไปก่อนนะ เพราะว่า เออ นี่ ถ้าเราไม่ทำตามเขาเนี่ย เดี๋ยว quest จะไม่เดิน อ่า เห็นไหม เออ ทำตามเขาไปก่อน นี่ เห็นไหมตรงนี้มีหินอีกแล้ว ผมจะทำทางเข้าเป็นสองทางแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เดินลำบาก อ่า ขุดนี้กว้างๆหน่อย ขุดออก ขุดออก เออ โอเค อันนี้คือบ้านของผมนะ เออ ประมาณนี้ ขุดเลย อุปกรณ์เนี่ย อ่า อุปกรณ์หินจะไวกว่านะ แต่ดันตาม quest ไปก่อน ตาม quest ไปก่อน อ่า เห็นไหม คือตาม quest ไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ เราตาม quest ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็นี่เองแหละ มันก็เดี๋ยวมันก็นี่เอง อยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้เห็นไก่แวบๆ อาหารค่ำวันนี้ เสร็จ เสร็จ อย่าหาผมรังแกสัตว์นะ มันคืออาหารนะ โอ้ย ตียาก อืม ฉลาดนะมึง ฉลาดนัก เออ ใครฉลาดกว่ากันล่ะ มันคืออาหารนะ อย่าว่ากัน อืม อืม มันคืออาหาร ทำไงได้อ่ะ ก็ต้องล่าอยู่แล้ว อุ้ย อืม นี่ทำแบบนี้ ที่ผมแนะนำเลยคือเราควรเคลียร์นี่ก่อนเลย เคลียร์ต้นไม้หน้าหน้า หน้าไอ้เนี่ย หน้าบ้านเราอะ โอ้ อะไรกัน แป๊บเดียวจะมืดแล้ว ก็ประมาณเออ เท่าไหร่นะ ก็นานอยู่นะ เจ็ดนาที แปดนาทีนู่นน่ะ มาถึงไอ้เนี่ย กว่าเวลามันจะหายอ่ะ แบบมืดเลยอ่ะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องห่วงเรื่องการจัดของนะเกมนี้ไม่แลกอ่าไอเทมด้วย แบบอันนี้พังใช่ไหมเดี๋ยวมาแลกอันใหม่มาให้เลย แต่ผมไม่ใช้อันนี้พังดีกว่า ผมควรวางไฟได้ละ มันเริ่มมืดแล้ว วางไฟไว้หน้าบ้านก่อน เดี๋ยวก่อนนะ อ่า โอเค ไม่ต้องสงสัยผมทำอย่างนี้ทำไม กัน monster นะฮะ monster มันจะชอบเอาไอเนี่ยมาจุดไอตัวนั้นน่ะ มันชอบเอาไอเนี่ยหอกมันน่ะมาจุดไฟ ผมก็เลยวางสูงๆไว้ก่อน เดี๋ยวพอมีรั้วแล้วค่อยว่ากัน โอเค นี่ ตรงนี้ ต้นไม้สูงๆอีกแล้วเนี่ย ต้นไม้ฮะ ขี้เกียจล่ามอน เอ้ย ไอเทมร่วง อ่า เก็บ อ่า ขุดต่อ คลิปนี้ไม่อาจยาวมากนะ เดี๋ยวไอ้นี่ ขี้เกียจมานั่งไอ้นี่อีก เห็นไหม อ้าว พ่อค้า เอ้ย อู้ อืม อืม แลกอยู่ปะวะ ตอบหน่อย เป็น quest รอง ตอบหน่อยเร็ว เฮ้ย ไม่ตอบไปเหรอ อ้า เอา อะไร ต้องทำอะไรต่อวะ ผลิต อืม ทำอะไรก่อนนะ ขอหอกมาก่อนแล้วกัน หอกหิน มันจะมาจุดเนี่ย เห็นไหม เออ ปล่อยมาแล้วกัน มันคงไม่นี่ขนาดนั้น เห็นไหมตอนนี้มืดแล้วนะฮะ โอ้ย เป็นห่วงว่ะ ออกดีกว่า แบบนี้ เออ ไม่อยากให้มอนเตอร์มาจุด รำคาญมากเลย อู้ ใบไม้ทรยศเรา แย่มาก แกมันแย่ ทำไมอ่ะ ตัวคราฟเราอยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตัวคราฟหาย ตัวคราฟไปไหน ลืมหยิบมาเหรอ ใครมาตัวคราฟไปวะ เอาแล้ว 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 เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอ้ย โต๊ะคราฟฉัน แกจะเอาไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไอ้คนป่า โต๊ะคราฟไปไหน อู้ ไอ้นี่นี่ เอ็งมัน ขี้เสือก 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 เออ อู้ มันเยอะจัง สองสามตัวเนี่ย นั่นแน่ มันเยอะมาก ไม่ต้องมาแถวบ้านตู ไปไกลๆ เออ ไปไกลๆเลย เนี่ยฮะ มอนเตอร์เยอะมากเลย เดี๋ยวนะ จบ ได้สร้างบ้านได้ที อุดไว้ก่อน เออ โต๊ะค้าไปไหนวะ งงมากเลยเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ โอ้ย ตาถั่วอีกแล้ว โอ้ อะไรของตัวเอง เป็นอะไรไม่รู้ ตาถั่วตลอดเลย แล้วประตู อ๋อ อยู่นี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ โต๊ะค้าประตูอาคาเชียไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ โอ้ย อาคาเชีย อีหยังก็อาคาเชีย โอ้ ไม้ไม่พอ โอ้ ตัดไม้ตั้งเยอะตั้งแยะ มันไม่ค้าบ้างอะ เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมไอเทมมาแลกให้เห็นไหมเออ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวนะ หาอะไรป้องกันตัวก่อน นี่อ่าหาอะไรป้องกันตัวก่อน อ่าเลเวลมาแล้ว ไอ้นั่นไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มึงมันจริงๆเลย อืม จริงๆเลย กูว่าไอ้ใครมาวิ่งอะไร จอแจ๊ะ จอแจ๊ะ เตอร์ไม้ เตอร์หินดีกว่า เอากล่องมาอันนึง กล่องกล่อง อ่า ไม้หมดอีกแล้ว ครับเพิ่ม อุ๊ย ลืม ครับสมุดแล้ว กิน คืนแรกๆวุ่นวายมาก โอเค ขยายหัวนิดนึง
Message. Message.
โอ้ย ทักกันจังเลย แป๊บนะ เออ เห็นปะ อุปกรณ์แรกให้ พอ เออ ทักกันจังเลยเนี่ย แป๊บนะ แป๊บนะ เออ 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 นี่ดีกว่า อ่ะ ลากเสียงขึ้นมา โอเค ไวกว่าเห็นเห็นเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้ อันนี้ เข้ามา เข้ามา เอ้า โอ้ยอันตรายแท้ บอกให้เข้าไม่เข้า เองนี่มันจริงๆเลย ผมเป็นบุคคลที่ตาถั่วเนาะ <laughs> มองอะไรไม่ค่อยเจอเลย แป๊บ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 นะ เอาอาวุธเก็บไปก่อนก็ได้ นี่ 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 อ่า เก็บสิ่งของที่ไม่สำคัญเนี่ย เก็บไปก่อนเลย เก็บไป เก็บไป ไอ้ ไอ้นี่เอามากินได้ ไม่แนะนำให้กินมันมาก กินเพื่อฮิวเลือด ประมาณนี้ อ๋อ ก็รู้ว่าล่อหมา แค่นั้นแหละ เดี๋ยวนะ มี quest แคมป์ไฟไหม อืม จะเช้ายังวะ อ่า ตีสอง โอเค คืนแรกที่โคตรทรหดเลย โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ่า ไม่ใช่ มันจะมาบั๊กอะไรตอนนี้เนี่ย เออ นั่นแหละ แต่สถานะไม่เคยเก็บได้ที โอ้ ตายแล้ว โอเค ประมาณนี้ งำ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  นี่ กดแจกของได้ ผมชอบ นี่ ผมชอบตอนกดแจกของได้เนี่ย พื้นที่เราไม่รก สวัสดีครับ ดีครับ ไม่มีใครนะ โอ้ มีตัวหนึ่ง อุ๊ย ไอ้นี่นี่ ทำอะไร เหมือนเจ็บอ่ะ ก็เจ็บจริงอ่ะ อุ๊ย เส้นใยขอบคุณมาก ของดี อาหาร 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 เออ อาหาร อาหาร อ่า จิ้มเลย โอ้ ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ เนี่ย มันจุดแล้ว เนี่ยไม่ได้ มันไม่จะจุดไฟ ใครมาวางเนี่ย วันล่าหมดหรือไงวะวันนี้ กระโดดตีจะเกิดอัตราคริติคอล มานี่ดิ อุ้ย อีนี่ โอ้ย กูจะตายแล้ว บักหำ ลงมา ลงมาคุยกันดีๆ อืม เล่นมือถือมันเล่นยากเนาะ เงื้องามากเลย ตอนตีมอนเนี่ย รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เวลาตีมอนอะไรเงี้ย เงื้องะ ตีมอนลำบาก อันนี้แอสไซเฟอร์แนน อ่า อะไรเก็บดีนะ ไม่ต้องเก็บแล้ว อันนี้ไปตัดไม้ นี่กระโดดตีรัวๆเลย มันเตอร์เหรอ ใครกลัวล่ะ ก็มาดิ ใครกลัวหรอมอนเตอร์ ไม่กลัวเลย มาเหอะ ขออย่างเดียวไข่อย่ามาเป็นพอ มีแกะไหมสักตัว ต้องการ โอ้ เบอร์รี่ป่า เอ้าไก่ อืม ตาย อืม หาอะไรดีนะ เอ่อ อ้อยโต จัดของ อ่า เล่นบันนี่เนาะ ขี้เกียจเล่นตัวอื่น จัด และ อ่า มันต้องวางริมๆ อ่า วาง อะไรเนี่ย ลกลุงลังแค่ โอเค ถือว่าผ่านคืนแรกอันทรหดไปได้ก็ โอเคแล้ว โอเคฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ในวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อ่า อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ก็บายบายฮะท่านผู้ชม เออ บายบายท่านผู้ชมหน่อย เอ้ย ผิดทางปะโท เออ ก็บายบายแล้วแหละ เดี๋ยว บายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ โอเค เย้
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。